กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่การในเกมสำรวจโลกดาวเสาร์ อี พี ที่สองกันนั่นเอง อุ้ย <laughs> ตอนนี้เราลงไหนวะเนี่ย ลงไอ้ซี่โครงไดโนเสาร์ดีกว่า แมงมอส ลงเขตแมงมอสดีกว่า <laughs> วันนี้เราจะมาสำรวจว่าจะมีชาวโลกหลงเหลืออยู่ในบนดาวเสาร์บนเคราะห์ดาวเสาร์อยู่ไหมเนี่ย มนุษย์โลกน่าจะมีอยู่มั้ง <laughs> หรือว่าเป็นแต่มนุษย์ต่างดาววะเนี่ย มนุษย์โลกหรือว่าจะมีแค่เราคนเดียววะเนี่ย น่าจะมีแค่เราคนเดียวนะ ดูสิว่าคลิปนี้เราจะโดนเอมนุษย์ต่างดาวไล่ฆ่าอย่างคลิป อี พี ที่หนึ่งไหม <laughs> เราลงไอซี่โครงไดโนเสาร์นี่ดีกว่า โห ไม่มีไอเจ้ามนุษย์ต่างดาวลงเลยสักคน ชาวโลกอย่างเรา ต้องเอาชีวิตรอดจากไอมนุษย์ต่างดาว <laughs> พร้อมกับแมวเหมียว อุ้ยอุ้ยติดติดติด โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไม่ได้ยิงใครเลย เลือดเหลือครึ่งละ กระเป๋า กระเป๋า ไอ้วอ ไปครับไป อยาอยาอุ้ย มาดิ มาดิ จะมีมนุษย์ต่างดาวไหม จะตีด้วยไม้เบสบอลเลย มาดิ อุ้ย ใช้มีดดีกว่า ใช้มีดดีกว่า <laughs> มีดมันคมกว่านะ ปั๊มยา <laughs> ยังไม่ได้ยิงใครเลย ตกมาก็เลือดก็ลดซะละ ไป มันต้องมีตัวแถวนี้แน่เลย ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว อุ้ย มีเก็บเสียงด้วย ไป โอ้โห มีปืนคา โอ้ย นี่ก็สวยดีครับ ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวต้องโดนน็อกด้วยปืนคานะถึงจะเหมาะสม เฮ้ย ไป ขอปืนระยะประชิดก่อน สัก สักกระบอกแล้วกัน ปืนนี้ไม่โอเคนะ เอ็ม พี ไฟว์ ป่าวะ ปืนนี้ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เล่นๆไปงั้นแหละ ไม่รู้จักชื่อปืนสักกระบอกหรอก เฮ้ย หมวก หมวก เอ้ย หมวกผมมีแล้วนี่หว่า โอ้โห เป็นบอลลูน ผมว่าเรารีบไปดีกว่า เดี๋ยวคนจะหมดซะก่อนนะ ไอ้เจ้า เออ เดี๋ยว ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวจะหมดซะก่อน ไป รีบไปดีกว่า เดี๋ยวเจ้ามนุษย์ต่างดาวมันจะหมดซะก่อน ไปไหนก็หมด ฮัลโหล เจ้ามนุษย์ต่างดาวไปไหนก็หมด มาเจ้าหลงเหลืออยู่แถวนี้ไหมเนี่ย มีสลิงด้วย แต่ผมไม่ขี่สลิงนะ ลงไปด้านล่างดีกว่า เผื่อจะมีมนุษย์ชาวโลกหลงเหลืออยู่บ้าง จากคลิป อี พี อี พี หนึ่งที่แล้วนะ อ่า เราโดนไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวไล่ฆ่า <laughs> ถือลูกซองจะไปชาร์จเขา ไอ้สัตว์โดนเขาใช้ลูกซองสวนกลับเลย ดาวเลยผมอะ ไม่ใช่ดาวหรอกตายเลย เฮ้ย มียาด้วย มีรถตุ๊กตุ๊ก แต่ไม่มีคนเลยนะ อุ๊ย ต้องเอามีดดาวถึงจะถึงนะ นี่ไง ต้องใช้ปืนนี้ เอ่อ ด้านจับ ด้านจับเลเวลสอง ไป เก็บการะเบิดรอบอีกลูกหนึ่ง มาเจ้ามนุษย์ชาวโลกเออเจ้ามนุษย์ต่างดาว ชาวโลกอย่างฉันจะสามารถฆ่านายได้หรือเปล่าเนี่ย มันต้องอยู่บนนี้แน่เลย มันต้องอยู่บนนี้แน่เลยนะ ตานี้รู้สึกว่าเราจะแห้งนะเนี่ย ไป สลิงอยู่ไหน โอเคสลิงอยู่นี่ ไป ต้องมีเจ้ามนุษย์ต่างดาวหลงเหลืออยู่บนนี้อย่างแน่นอน จะมีไหม อย่าเรียกสักกระบอกดิเพื่อน อุ้ยนี่ไงนั่นไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหวิ่งอย่างไว ต้องรอเขาเก็บของก่อนนะเนี่ย เก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของ <laughs> หัวแตก ซูมซูมอย่างนาน ซูมอย่างนานแล้วผมกว่าเขาจะยิงเขาได้โอ้ อุ้ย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  โอ้โห เขาดักเราแล้วนี่เองโอ้โหแห้งเลยตานี้ แห้ง <laughs> ตั้งแต่ต้นเกมเลย <laughs> ปะโตเอ้ย อุ้ยผมเจอคนเจอคนเจอคน เจอคนมายิงผมแล้ว มันยิงผมแล้ว มันยิงผมแล้ว ไปแล้ว ตามมาได้ก็ตามมาหนู มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วโอ้ยไอ้เจ้ามนุษย์อย่างเยอะเลยเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวแกมังอาจมายิงฉัน เดี๋ยวแกจะร้องไห้เสียใจทีหลัง ไปไหนซะล่ะ เอาเป็นกองไว้ซะละไอ้เจ้ามนุษย์ ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว เขาเงียบไปเลยแฮะนั่นไงตัวหนึ่ง วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาของไอ้ตัวเมื่อกี้เราได้ยิงเราดีกว่า ตัวนี้เป็นกล่องไปแล้วนะ เจ้าตัวนี้เป็นกล่องไปแล้ว มีปืนดีด้วย โอ้โห อ๋อนี่ไงนี่ไง เอาระเบิดไปกิน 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 โอ้โหไม่ถึงได้ไงวะเนี่ย มันต้องถึงดีวะ เอาปืนระเบิดไปกินเนี่ยเหรอ เอาปืนระเบิดไปกินนอนบนนั้นอยู่นั่นแหละ คนจริงเขาต้องลงมายิงดีเพื่อน จะนอนบนนั้นไปถึงเมื่อไหร่ เอาปืนระเบิดไปกินทำไงอร่อยไหมเพื่อน เอาบานาน่าไปกิน เอาบานาน่าไปกินแห้งเลย โอ้ อุ้ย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  ว้ายมีตัวลงหลังแล้วด้วย เพื่อน นายไปไหนเพื่อนนายจะวิ่งไปไหนเพื่อน ปั๊มยาก่อน โอ้ มันใช้ลูกซองอ่ะโอ้โหอ๋อเหรอแน่จริงยังใช้ลูกซองดิวะ โอ้โห มนุษย์ต่างดาว ลงเต็มไปหมด ลงเต็มไปหมดเลยเจ้ามนุษย์ต่างดาว ลงเต็มไปหมดเลยครับเจ้ามนุษย์ต่างดาวนี่ มันลงเยอะจังวะเนี่ย ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว ทำไมพวกเองลงเยอะจังวะเนี่ยฮัลโหล โอ้โหว้าวหนึ่งดอก ตายตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง เฮ้ยหมวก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  โอ้โหหลังเราก็มีหลังเราก็มีถอยถอยถอย หลังเราก็มี ว้าย ซูมนำไปหน่อยฮัลโหล เกือบแตกแล้วเนี่ย มันซูมนานไปหน่อย โผล่หัวในออกมาเพื่อนโผล่หัวในออกมา หุยเงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวนี่มันเงียบไปแล้ว วิมันหายไปไหนแล้วอ่ะ มันต้องข้ามไปฝั่งนู้นแล้วแน่เลย ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่นี่นี่วิ่งมาวิ่งมา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ เขาไม่อยู่นิ่งๆอ่ะเพื่อนก่อนมันไม่อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งอยู่นิ่งเพื่อนอยู่นิ่งอยู่นิ่งโอ้ยไม่อยู่นิ่งๆวะเนี่ยฮัลโหล ไปแล้ว <laughs> ไปไหนวะเนี่ย ไปดูแล้วไปดูแล้ว โอ้โหไม่อยู่นิ่งๆเลยตัวนี้ โอ้โห เขาไม่อยู่นิ่งๆให้ผมยิงเลยอ่ะ <laughs> ไปไหนแล้ว โอ้โหไปนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ต้องรอเขายิงนิ่งก่อนนะผมจะยิงเขาได้อ่ะ เขาน่าจะวิ่งไปแล้วมั้ง เขาน่าจะวิ่งไปแล้วมั้ง ใช่เหรอทำไมมันเงียบแบบนี้มั้ยเนี่ย เอ้าเขาวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า โอ้โหนู่นแล้ว โอ้โห สุดไม่ทำเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โหบวกกันอยู่บนอยู่บวกกันในบ้านบวกกันในบ้านผมฟาร์มก่อนแล้วกัน <laughs> อุ้ยหายไปเลยอ่ะ เขาหายไปเลยทุกคน เขาหายไปแล้วอ่ะ แต่ผมขอไปอยู่บ้านสักที่แถวนี้ก่อน แคมป์แถวนี้ก่อน มีไหมมีไหมแถวนี้มีไหม แถวนี้มีไหมเอ้ย ไป จอมมันต่างดาว มันหายหัวไปไหนหมดแล้ว ไอ้คนเมื่อกี้มันก็หายไปแล้วนะ แถวนี้มันจะมีตัวไหม จะมีตัวไหมแถวนี้ หายไปเลยนะไม่น่าจะมีหรอกมั้ง <laughs> อืมมีศพด้วย โอ้โห สงสัยเพิ่งบวกกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย มีตัวมีตัวมีตัว ว้าย ไปแล้ว อย่านะอย่า อย่ายิงจานไปแล้ว นายอย่าเลยนาย นายอย่านายนายอย่านายอย่า มึงอ่ะมึงยิงฉันเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ยตัวข้างผมยังไม่ได้ยิงเลยโอ้โห อะไรวะ ผมกำลังจะยิงตัวข้างอยู่เลยโอ้ตัวเนี้ย โอ้โหอะไรวะ โอ้โห หัวร้อนเลย ตายตายนี่แน่ มังงะมายิงฉัน เอาเอาเอาเป็นห่วงโซ่ละเป็นห่วงโซ่ละไอ้นี่อยู่กลางวงล้อมเลย โอ้โห ตั้งไอ้วอยังโหด รอบตัวเองเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตายโอ้ยกำลังจะล็อกเป้าคนนั้นอยู่เลยอ่ะโดนคนยิงตายเฉยเลย ชิบหายละ โอเคนะเพื่อนๆนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะถึงแม้คลิปผมอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ขอให้ ฮ่าๆขอให้สนุกก็พอนะทุกคน โอเคแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ